ไม่ต้องหนามากแม่
ห่อยังครับแม่เนี่ยครับ
ห่อปลาสังขวาส
ห่อหมกห่อหมกนี่
ห่อหมก
อ๋อ ปลาสังขวาสหรือว่าปลาเทโพนะครับ ห่อหมกแบบไทยๆโมเมนต์ห่อหมกลาวนะครับ นี่ครับเป็น
เนี่ยนวดแม่
ห่อหมกโหระพา ใบยอบ่มีติ
เนี่ย
อืม ครับ ห่อหมกแบบ แบบแบบ ห่อหมกลาวหมกไทยนี่ครับ
ไทยไทย
ห่อหมกหมกไทยหมกกะทิเนาะครับ คันหมกลาวนี่เพิ่นสิบ่ใส่เพิ่นสิบ่ใส่กะทิเพิ่นสิใส่แต่ตำพริกตำเครื่องใส่ปลาร้า ตะไคร้นะครับ อันนี้เป็นห่อแบบ สิได้จังมกเนาะนี่ ที่หามก นะครับมาดูกรรมวิธี การห่อหมก ห่อหมกบ่ได้ห่อขายห่อกินเองนี่แหละ พอดีไปเจอปลาแม่น้ำ ปลาแม่น้ำปลาสังขวาสหรือว่าปลาปลาเทโพ ก็เลยมาให้ แม่เพิ่นหมกให้กินครับ ว่ายุงเทพมันบ่ได้หมกมันบ่มีใบตอง ใบตองก็หายากยากโลสามสิบบาทพุ่นนะ ห่อใหญ่ๆครับห่อใหญ่ๆน่ารักน่ารัก ครับกรรมวิธีการห่อ ใส่โหระพา ใบยอเหียนๆ
หาบ้านยังไง
ปลาเด้อครับบ่แม่นหมูเด้อครับบ่แม่นตอนหมูเด้อปลาสังขวาส หรือปลาเทโพเป็นปลาเนื้ออ่อนครับ หมกสุกมาแล้วแซ่บ
คืออยู่ มาฮอดแต่เช้าปานนั้นติ
แปดโมง
แต่แต่ตอนนี้ มีดินแล้วบ่กินซุ่มป่าบ่มี บ่มีเจ็ด
หมกปลาอย่างเนี้ย
ปลาสังขวาสครับหรือว่าปลาเทโพ
ปลาเทโพ
เอาแต่เหนียวเสลียง
นี่จะ
มานั่งบังอีกอย่างอยู่
โอ้ยพริกเม็ดมาใส่น้ำไหม มีบ่ล่ะอยู่ต้นมันน่ะ
หาเบิ่ง
แหวนโบราณป้าจ๋า
เอาไว้คอยมก
แหวนโบราณ เห็นว่าเนี่ย
หอยสิมาโซ่แหวนก็สิมาห่อหมกเดี๋ยวนี้
ห่อหมกได้ละ
โอ้ย
เกี่ยวมัน
เออห่อคนห่อก็งาม
คือคือ
หมกแล้วก็งาม นี่ครับ
เจ้านะ
คนห่อก็งาม
คนเบิ่งก็งามเด้อ
คนเบิงก็งามเด้อนี่คนเบิงครับคนให้กำลังใจครับ โอ้ยสู้สองนิ้วนะครับนั่น
มาป้าจ๋า
สู้สู้
สู้สู้แซ่บคักห่อหมกเข้ามื้อนี้
มาเบิดนะ
แซ่บ
นี่
เผาเขา
อืม
เขากินคือกัน
ส่งส่งอนากัดเนี่ย
เน็ตจองกัดให้มันเด้อ
อืม
ยังเหลืออยู่แต่ยังไม่ได้หมกหมดนั่นน่ะยังเหลืออยู่
อืม
กินตัวแนวเสีย
อืมมักบ่คือกัน
มันก็
แซ่บแซ่บบ่คือกัน
มันก็
บ้านเฮาจะใส่อันนั้นใบบางรักบ้านเพิ่นสิใส่ใบกะเพรา
ใครใครนางติ๊กยังออกคือเก่า
ก็คือกันนะข่อยใส่คือแบบ
มัน
คิดว่ามันสิแซ่บ
ไม่ก็เลี้ยงเลี้ยงหลายโตมันก็สิออกหลายตัวเนาะ
สองปีแล้วอ่ะมันก็บ่ค่อยใครหลาย
มันแก่แล้ววะ
ว่าอีเปลี่ยน
หมกใหญ่อย่างนี้เอาเอาใบมะกรูดเอาอย่างใส่เขาแบ่งออก
นี่ของใครเนี่ย
แบ่งออกมันหมกใหญ่ใส่ใบมะกรูดอะไรให้มันเออเอา
อืม
เออ
มันหมกเดียว
เออหมกเดียวใหม่เอา
ไปนี่ละ
หมกเดียวหั่นล่ะหมกเดียวหั่นละไม้เอา
แค่สองกัดเอา
ส่งกัด
เดี๋ยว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 
เอาทำมัน
นี่นี่อย่าลวดลายพอ
อย่างเก็บหมดใบกะเพรามาใส่ยับไปอันนี้มันอันนี้ใส่ใบโหระพาแล้วมันก็นอกกันตัวเนาะ
กินคนเดียว
เอาเอา
แกกินคนเดียวแกดอก
โอ้
โอ้บักเห็นสิไปเลี้ยงควายแต่หน่อย
กินแล้วก็
เอาที่เห็นไหนเนาะคนละบ้านละเมือง
อืม
กินแล้วก็แล้วแรงในหมกนั่นน่ะ
ๆมันหอมว่า
โนดเอาอันนั้นมาให้แน่เลยมีด
ถังตะแกรงสองกัด
คิดหวังกินไก่ย่างวิเชียรยังวะโอ้ย
ถือไก่เก่าวะสิ
เห็นลูกสาว
เอาดอก
มันปากไม่อร่อย
มัก
ไอ้น้องแบงยังบ่จบปีสองไอ้ไอ้แปว
จืดเจ้าเรา
เอาแค่ปวส
ปานนั้นก็ดังไว้ดัง
ได้ได้ปริญญาแล้วใบหนึงแล้ว
มันเป็นอะไร
ปริญญาใจได้ใบหนึงแล้ว
ลูกไงลูกไงหลานไง
โอ้ดิ
โอเค
ครับห่อสุดท้ายแล้วครับ ได้จังห่อ
เลี้ยงเขา
ได้อย่าค่อย
ตัวใจเลี้ยง
อย่าอย่าลุกก่อนปลาลอนเห็น
หกห่อ
ปลาลอนมากินเด้อ
แบ่งน้อยเอา
มาเด้อผู้ใดอยู่ทางสระบุรีก็มากินห่อหมกนำกันเด้อกันอยากบ่มาบ่ได้กินเด้อ
โบแวะฮับกูเลยโมห้านี่วันนี้
โอ้เราเราบ่ได้จะมาใส่สีใส่เสียงบอก
โอ้ยเราเป็นคนสระบุรีตั้งแต่เกิด
อยู่นั่นมันเป็นเทศบาล
แกก็เลือกอยู่นู่นมั้งเทศบาลไม่ได้เลือก
บ่ได้เลือกดอกลูกบ่บ่เป็นบ้านนอก
เป็นเทศบาลเขาก็บ่ได้เลือก
ขนาดมองเห็นหนังหนองไผ่อยู่ยังมันน่ามันนอก
ครับห่อหมกปลาก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาลองซิมกันเบิ่งนะครับ ว่าสิแซ่บขนาดใดมาลองซิมกันเบิ่งเลย ครับห่อหมกปลาก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาลองซิมกันเบิ่งนะครับ ว่าสิแซ่บขนาดใดมาลองซิมกันเบิ่งเลย ครับไก่สุกแล้วครับห่อหมกของเฮาสี่หมกได้สี่หมกนี่โอ้แปดหมกครับนี่บ่ทันได้ขึ้นนะครับ ในอ่าง
โอมว่าจะเอา